สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่องฟลุควชรมงคล วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 เรื่องจริงที่ผู้หญิงเถียงไม่ออก เรื่องที่1นะครับก็คือ ชอบกินของหวานแล้วบ่นว่าอ้วน ชอบสั่งของหวานมากินแต่ก็ชอบบ่นว่าอ้วน สั่งมาแต่ละทีเหมือนพายุเข้า พอทานเสร็จก็ร้องไห้บอกว่าพุงออกอีกแล้ว น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันที บางทีมีอาการโกรธไปยันคนข้างๆ โทษว่าเขาไม่ยอมห้ามปากเธอบ้าง เธออ้วนหมดแล้ว จริงไหม 2. ชอบอ่านดวง ชอบจังการอ่านดวง พออ่านแล้วพบว่าราศีตัวเอง ดวงชะตาตัวเองจะต้องมีเรื่องไม่ดี ก็จะพานเป็นกังวลจนบางทีก็ไม่ถึงกับเครียด แต่ก็คิดกังวลอยู่ แม้แต่สมองก็จะสั่งว่าอย่าดูนะ แต่อย่ายึดติดกับเรื่องดวงชะตาหรอก แต่ยังไงจิตของเธอก็ยังพาเธอไปแสวงหาการดูดวงต่ออีกเรื่อยๆ ตามสถานที่ต่างๆนานาอยู่ดี ไม่ว่าจะอ่านจากแมกกาซีนหรืออ่านจากหน้าเว็บต่างๆ แม้กระทั่งไปดูถึงที่ที่เขารับดู 3. จำได้ทุกวันตั้งแต่วันแรกเจอ ก็คือเป็นนักจำดีเด่น ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดี วันไหนวันนี้วันนู้นวันนั้น แม้แต่วันจับมือกันครั้งแรกก็ยังอุตส่าห์จะจำ เพราะอีกฝ่ายไม่จำก็พามาว่า จะเพื่อนฝูงแฟนหรือคนในครอบครัวจำก็ไม่ได้ก็จะพาน้อยใจไปซะหมด 4. ไม่เหน็ดเหนื่อยกับการเดินช้อปปิ้ง การออกกำลังกายแป๊บๆก็เหนื่อยไม่ไหว แต่กับการเดินช้อปปิ้งได้นานหลายชั่วโมง ช็อปแบบมาราธอนก็ไหว ไม่มีคำว่าบ่น ไม่มีคำว่าเหน็ดว่าเหนื่อย 5. คำขอโทษที่ดีที่สุดคือช้อปปิ้งไหม เป็นเสมือนคำขอโทษที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงอยากได้ยิน ไม่ว่าจะโกรธจะงอนหงุดหงิด แค่ใส่คำถามนำหน้าหนึ่งคำถาม แล้วตามด้วยคำว่าเลี้ยงไหม เช่นช้อปปิ้ง เดี๋ยวเลี้ยง กินอะไรไหม อยากได้อะไรหรือเปล่า แน่นอนว่าคุณเธอสยบลงแน่นอน ลืมไปเลยว่าเคยงอนด้วยซ้ำ 6. ผมตรงอยากหยิก ผมหยิกอยากตรง ผมตรงอยากหยิก ผมหยิกอยากตรงก็แม้ แต่ละลุคแต่ละสไตล์ ทรงผมก็เป็นนัยยะสำคัญที่จะทำให้มันสมบูรณ์แบบนี่นะ อยากได้ลุคที่แตกต่าง ก็ทำผมที่แตกต่างหลายแบบกัน แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่อารมณ์ และทรงผมอีกที 7. บอกว่าไม่มีอะไร แปลว่ามีอะไร คำพูดที่ว่าไม่มีอะไรหรอกมักจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เรื่องนี้ถือเป็นเหมือนเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้และผู้หญิงเองก็เหมือนว่าจะทำตัวเองปากอย่างใจอย่างปากไม่ตรงกับใจ อย่างนั้นแบบนี้รู้ทั้งรู้ว่าการพูดกันตรงๆมันจะง่ายกว่าแต่ก็ชอบจังแบบว่าทำปากแข็งแล้วดึงเซ็งให้เรื่องยืดต่อไป นี่ฉันเป็นอะไรกันเนี่ย 8. ใช้ลิปสติกไม่เคยหมดแท่ง ใช้ลิปไม่เคยหมดแต่ก็ขยันซื้อเข้ามาใหม่จนไม่มีที่เก็บ หนุ่มๆก็มักจะบ่นกันหนาหูเลยว่าปากก็มีปากเดียวทาอะไรนักหนาเราก็ จะตอบไปเหมือนกันว่า ไม่เข้าใจตัวเองแค่ชอบก็ซื้อจบมา 9. กระเป๋าของเธอหนักกว่าที่ตาเห็น ในกระเป๋ามีทุกอย่างยิ่งกว่าโดเรมอน ไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่กระเป๋าสะพายเท่าไหนก็มีน้ำหนัก ปนกระสอบข้าวเหมือนกันหมด ถ้าเทกระเป๋าออกมาอาจจะต้องตะลึงบางอย่างไม่น่าพกก็ยังจะพก โดยใช้หลักการและเหตุผลที่ว่าเผื่อได้ใช้ ทั้งที่ความเป็นจริงของชิ้นนั้นอาจจะไม่จำเป็นและไม่ควรจะนำมาใส่ในกระเป๋าในครั้งนั้นเลยก็ได้แต่ก็ยังเอาใส่มาด้วย 10. สิ่งที่ต้องหยุดดู ต้มหูรองเท้าเสื้อผ้า เจอรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าสวยๆถูกใจที่ไหนเป็นอันต้องแวะ ขาต้องหยุดหยุดดูทุกอย่างที่เดินผ่านไม่ว่าวันนั้นจะตั้งใจมาซื้อหรือไม่ก็ตาม เหมือนไม่มีอะไรที่เธอชอบที่สุดแล้วก็เกลียดที่สุดดีไปดีจับไปจับมา นานๆพอแม่ค้าบอกว่าราคาก็วางทิ้ง นี่ก็คือ10สิ่งที่ผู้หญิงเถียงไม่ออก แต่ก็ไม่ใช่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะมีตรงกับที่ผมพูดไปนี้1ข้อ2ข้อบ้างหรือบางคนก็ เกือบทุกข้อบางคนก็ทุกข้อเลยบางคนก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ไปอีกซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะตำหนิอะไรถึงผู้หญิงทุกคนหรอกนะครับแต่ก็เป็นการพูดเพียงให้ความบันเทิงสนุกสนานเพียงเท่านั้น ถ้าใครมีนิสัยอะไรที่แปลกไปอีกมากกว่านี้หรือว่ามีสิ่งที่เถียงไม่ออกเรื่องใดที่ผมยังไม่ได้พูดมาใน10สิ่งนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่การ พูดคุยเพื่อความบันเทิงไม่ได้ตำหนิว่ากล่าวหรือว่า เฉพาะเจาะจงให้ใครนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย